นายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าว Meet the Press เตรียมพร้อมของนักกีฬาไทยที่จะไปแข่งกีฬาโอลิมปิก 2016 ว่าในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้จะเดินทางไปที่ประเทศบราซิลเพื่อลงทะเบียนรายชื่อของนักกีฬาไทยที่เข้าแข่งโอลิมปิกซึ่งในส่วนของน้องเมย์ รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันมือ 4 ของโลกที่มีข่าวถูกตรวจพบสารต้องห้ามนั้นจะต้องรอการประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการจากสหพันธ์แบดมินตันโลกในวันที่ 18 นี้เสียก่อนหากไม่มีการยืนยันจากสหพันธ์ก็จะส่งชื่อน้องเมย์ไปแข่งที่โอลิมปิกที่ริโอเดจาเนโรตามเดิม
ความพร้อมแล้วก็ภาพรวมของนักกีฬาไทยณวันนี้นะครับก็ถือว่าทุกสมาคมแล้วก็ทุกๆนักกีฬาเนี่ยก็พร้อมที่จะเดินทางไปสู่ริโอแล้วก็บางชนิดกีฬาเนี่ยก็เดินทางล่วงหน้าไปฝึกซ้อมอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับประเทศบราซิลแล้วนะครับในหลายๆชนิดกีฬานะครับครับก็เพียงแต่ว่าเราต้องรอผลเป็นทางการจากสหพันธ์กีฬาแบดมินตันนะครับถ้าเกิดว่าสหพันธ์ยังไม่แจ้งอะไรมาเนี่ยในวันจันทร์เนี่ยเราก็ยังยื่นชื่อน้องเมย์ส่งไปตามเดิมก็ถือว่าน้องเมย์ยังบริสุทธิ์อยู่ครับ
สามรายการรวดนะครับ
ส่วนงาน Meet the Press เตรียมพร้อมโอลิมปิก 2016 ที่ห้องสุพัชลาไสยวันนี้มีตัวแทนจาก 3 สมาคมกีฬาเข้าร่วม สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยแจ้งว่านักเทควันโดของไทยทั้ง 3 คนก็คือพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ พันนภาหานสุจิน และเทวินหานปราบ มีการเตรียมตัวและฝึกซ้อมที่ดี โดยตั้งเป้าคว้าอย่างน้อย 1 เหรียญ